สวัสดีครับ วันนี้ก็ จะพา ผู้ชมแล้วก็เพื่อนๆนะครับ มาดูงานระบบไฟที่ผมจะต้องแก้ไขนะครับ เพราะเรื่องงานระบบไฟเนี้ยมันยากพอสมควรนะครับ เคยมี ลูกค้าแล้วก็ เอฟ ซี บางท่านนะครับ เคยบอกว่ามันไม่ยากครับ มันง่ายๆ มันไล่แป๊บเดียวก็เสร็จแล้ว แล้วแค่ผมไม่มีเวลาไล่เฉยๆนะครับ เนี่ยนะครับ ผมเคยเจอคำพูดแบบนี้เยอะนะครับ บางคนบอกว่าไม่ว่างไม่ค่อยมีเวลาไล่ระบบไฟนะครับ ผมก็ ไม่รู้จะตอบยังไงนะครับ ว่ามันง่ายขนาดไหนนะครับ แต่ตัวผมเองนั้นบอกได้เลยว่างานไฟมันไม่ใช่ง่ายๆนะครับ ถ้ามันเป็นงานง่ายๆนะครับ คนก็รับทำกันไปเยอะแล้วนะครับ เพราะว่างานระบบไฟเนี่ยลองถามได้เลยนะครับ ไปที่ไหนนะครับ มีแต่คนไล่หนีหมดบอกว่าไม่ว่างไม่มีเวลาทำนะครับ แล้วอย่างคันนี้นะครับเนี่ยลองดูกันนะครับ เพื่อนๆลองไล่สายดูนะ เพื่อนๆก็จะเห็นอะไรบางอย่าง อย่างแค่ดูตรงนี้เนี่ยเพื่อนเพื่อนๆเห็นไหมครับเนี่ยว่า รีเลย์ไฟเลี้ยวเนี่ยเป็นรีเลย์ไฟเลี้ยวสิบสองโวลต์เนี่ยนะครับเนี่ย อันนี้สิบสองโวลต์นะครับเนี่ยอ่ะเห็นนะครับเนี่ยแค่สายเนี่ยแค่การต่อตรงนี้เนี่ยก็จะเห็นแล้วว่าต่อมาแบบเนี้ยแล้วมันมีสายกี่สายกี่สีที่มาต่อกันเนี่ยเนี่ยลองดูแค่จุดนี้จุดเดียวเนี่ยก็เจอปัญหาแล้วนะครับ แล้วก็ อย่างเนี้ยมีฟิวส์มีเนี่ยสาย ตรงเนี้ยเนี่ยสายสีแดงเนี่ยมันก็มาจากขั้วแบตแล้วสายสีแดงเนี่ยถ้าตามมาตรฐานเนี่ยมันก็จะต้องไปที่ สวิตช์ปิดเปิดนะครับ แต่ที่สวิตช์ปิดเปิดนั้นเดี๋ยวผมจะหยิบให้ดูนะครับเนี่ยรู้สึกจะเป็นสีเนี่ยเนี่ยผมไล่ดูแล้วนะครับสวิตช์ปิดเปิดจะอยู่ฝั่งนี้นะครับ นี่นะครับสวิตช์กุญแจนี่นะครับเนี่ย เนี่ยผมไล่ดูแล้วจะเป็นสายสีเนี้ยนะครับเนี่ยแล้วก็ออกมาเป็นแบบเนี้ยเนี่ย เพื่อนๆจะงงไหมครับเนี่ยออกมาแบบเนี้ยมีตรงนี้เป็น ขาวแดงแล้วตรงนี้มาแดงแล้วตรงนี้มาน้ำเงินแล้วก็ตรงนี้มาขาวเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ย แล้วฝั่งนี้ก็ออกจากออกมาดำอีกเนี่ย งงงงไหมครับเนี่ยว่ามันอะไรยังไงเนี่ย แล้ว แดงจากตรงเนี้ยทำไม มันไม่มาต่อเข้ากับตรงนี้เลยทำไมไปต่อกับอะไรอีกนะ นะ แค่นี้นะครับเนี่ยก็ เกิดปัญหาแล้วนะครับ แล้วยิ่ง เป็นสตาร์ทมือด้วยนะครับ ยิ่งลำบากแล้วตัวนี้ก็เป็นคอยเดิมตัวคันนี้ยังเป็นระบบทองขาวอยู่นะครับ เพราะว่ารุ่นนี้นะครับมันจะแปลงเป็น ซี ดี ไอ ยากมากนะครับ มันต้องใช้ทองขาวเหมือนอย่างเดิมต้องไล่ทองขาวให้มันจบนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยเป็นงานที่ไม่ได้ว่าจะทำง่ายๆเลยผมไล่นี่ผมบอกได้เลยว่าผมไล่มาสองวันแล้วนะครับก็เริ่มวันแรกนี่รื้อมาเจอนี่งงก็ต้องหยุดไปตั้งหลักแล้วก็ ต้อง คิดวิเคราะห์ใหม่แล้วงานอย่างเงี้ยนะครับมันไม่สามารถ ต่องานคนอื่นได้มันต้องเริ่มใหม่อย่างเดียวบางท่านก็อยากจะให้แก้ไม่อยากให้เดินใหม่ แต่ถ้าเดินใหม่มันจะง่ายกว่า นะครับแล้วเรื่องค่าแรงมันก็จะต้องสูงตามเพราะว่ามันมีทั้งค่าวิชาค่าเสียเวลาและอะไรต่างๆนะครับเพราะว่ามันไม่ได้ว่าถอดใส่เฉยๆบางท่านคิดว่าถอดใส่เฉยๆแล้วก็มี บางท่านอีกนะครับซื้อสายไฟสำเร็จมาคิดว่าจะเอามาใส่ได้เลยนะครับ แล้วก็ สอบถามผมมาบ้างนะครับว่าตัวนี้ไปต่อกับอะไรถูกไหมผมก็ ไม่รู้จะตอบยังไงนะครับเพราะว่าผมไม่รู้ว่าสายตัวที่ เพื่อนๆได้มาหรือซื้อมานั้นมันตรงรุ่นไหมวงจรไล่มาถูกไหมแล้วสายสีเนี้ยเอาไปต่อกับอะไรนะครับเผื่อเขาไม่ได้ทำ สายให้มันเท่ากับมาตรฐานหรือของเดิมนะครับถ้าเกิดเขาดัดแปลงสีขึ้นมาปุ๊บนี่มันจะยุ่งเลยนะครับเพราะส่วนมากแล้วก็จะถามผมอย่างนี้นะครับถ้าเกิดว่ามันเป็นแท้โรงงานมันก็อาจจะสังเกตง่ายแต่ของเทียมเนี่ยผมบอกได้เลยว่าสีมันจะเปลี่ยนไปนะครับแต่ถ้าเป็น สายที่ผมผลิตนั้นผมก็จะตอบได้แต่ถ้าเกิดว่าผมไม่ได้ผลิต ขึ้นมาเองนั้นผมจะตอบให้ไม่ได้นะครับก็เลยต้องอธิบาย ลูกค้าไปนะครับว่า ต้องไล่วงจรที่สายก่อนนะครับว่าสายไหนคืออะไรและไปอะไรนะครับอย่าง คันนี้เนี่ยเห็นไหมครับเนี่ย ถ้า บางท่านเห็นก็อาจจะยังงงว่ามันจะทำงานยังไงเพราะว่าระบบตัวเนี้ย มันจะไม่เหมือน C รุ่นใหม่ๆ ถ้าเป็นรุ่นใหม่ๆมันก็จะมีคอยสองตัวแต่อย่างเงี้ย มันเป็นคอยแบบนี้มันจะเหมือนพวก ซี ดี พวกอะไรรุ่นเก่าๆและตัวนี้ก็เป็นสตาร์ทมือด้วยระบบจุดระเบิดมันก็เป็นระบบจุดระเบิดแบบ ต้องใช้แบตเตอรี่มาเลี้ยงหน้าทองขาวทำให้มันเกิดความยุ่งยากขึ้นนะครับในการ ไล่ในการแก้ปัญหาแล้ว จุดหลักของ คันนี้ที่ ได้รับมอบหมายก็คือปัญหาคือระบบไฟมันไม่ชาร์จระบบไฟไม่ชาร์จมันก็เกิดจาก ชุด คอยพวกนี้นะครับ ว่ามันไม่ผลิตกระแสไฟฟ้าหรือการต่อวงจรเขาไม่ดีนะครับมันเป็นหลายจุดบางทีต่อมาแล้วช็อตก็ทำให้คอยเสียนะครับอย่างจุดเนี้ย ได้รับมอบหมายเลยง่ายๆคือต้องการ ทำขดลวดใหม่ให้มันชาร์จให้ได้ทำระบบไฟให้ชาร์จให้ได้แล้วก็ให้ชาร์จเป็นสิบสองโวลต์ด้วยแล้ว ของเดิมน่ะมันก็อยู่ในเกณฑ์ช่วงหกโวลต์นะครับก็เลยทำให้เป็นโจทย์ที่ท้าทายผมนะครับก็เดี๋ยวมารอดูกันนะครับว่า จะเสร็จเมื่อไหร่แล้วมันจะทะลุเป้าหมายที่สิบสองโวลต์หรือเปล่าก็คอยติดตามนะครับก็ฝากบอกนิดนึงนะครับสำหรับบางท่านที่ไม่รู้คิดว่างานระบบไฟมันง่ายๆเพราะว่าบางคน ชอบบอกว่า ทำระบบไฟแป๊บเดียวง่ายๆทำวันเดียวก็เสร็จนะครับเนี่ยตรงเนี้ยผมเจอคำถามแบบเนี้ยเยอะทำให้ผมก็ตอบไปบางท่านก็ยังงงว่าทำไมแค่ต่อสายเฉยๆมันไม่เสร็จนะครับมันมีอะไรมากกว่าการต่อสายนะครับก็ ขอบคุณ เพื่อนๆแล้วก็ เอฟ ซี ที่ติดตามรับชมนะครับแล้วก็ขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับที่ นำรถนำรถนะครับมาให้ผมซ่อมหรือสั่งอะไรหรือแม้กระทั่งสั่ง ชุดสายไฟนะครับแล้วชุดสายไฟนะครับผมก็จะ อาจจะทำเฉพาะเป็นบางรุ่นบางรุ่นผมไม่อยากทำส่งให้ไปนะครับเพราะว่า งานระบบไฟเนี้ยแม้แต่ช่างบางคนก็ยังทำไม่ได้นะครับบางคัน นะครับ ผมทำชุดไฟไปให้นะครับแล้วก็ยังต่อไม่ถูกบางคนยังไม่รู้เรื่องการต่อระบบไฟว่าไฟต่อยังไงยังไม่เข้าใจว่าขั้วบวกขั้วลบทำงานยังไงอย่างเงี้ยก็มีนะครับแล้วจะถามผมตลอดเวลาละเอียดบางทีผมก็จะไม่มีเวลา ตอบนะครับผมก็เลยจะไม่อยากจะ ทำชุดไฟให้นะครับจะทำให้เฉพาะบางท่านที่คุยแล้วเข้าใจแล้วก็มีความเข้าใจเรื่องระบบไฟบ้างนะครับ อย่างบางท่านถามเรื่องไฟที่ออกจากสวิตช์กุญแจอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยถามผมมาอย่างเงี้ยแล้วก็รถรุ่นเนี้ยเขาต้องใช้สวิตช์กุญแจอีกแบบหนึ่งแล้วก็ไปเอาสวิตช์กุญแจของอีกรุ่นหนึ่งมาใช้อย่างเงี้ยมันไม่ได้นะครับมันต้องดูนะครับใช้ให้มันตรงกับรุ่น เพราะว่าบางรุ่นนะครับเขาต้องใช้สวิตช์กุญแจสี่สายเพื่อไปดับเครื่องดับกล่องดับอะไรแล้วก็ต่อระบบไฟนะครับอย่างบางรุ่นเขาจะใช้แค่สองสายนั้นเราก็ต้องใช้สองสายนะครับถ้าเกิดว่าไม่มีความรู้ไม่เข้าใจอะไรนั้นก็พยายามอย่า พึ่ง ดัดแปลงอะไรง่ายๆนะครับถ้าให้ดีนะครับก็ไป ศึกษาระบบไฟแล้วก็ วงจร ของระบบไฟให้ถ่องแท้ก่อนนะครับอย่าเพิ่งลงมือทำโดยที่เรายังไม่รู้นะครับต้องเริ่มต้นจากนับหนึ่ง สอง สามก่อนนะครับการศึกษาหาความรู้ไม่ใช่ว่าลงมือทำเลยแล้วเกิดปัญหาในเมื่อทฤษฎีเรายังไม่ได้แล้วปฏิบัติมันจะได้ยังไงนะครับถ้าให้ดีก็ต้องไปศึกษาทฤษฎีก่อนเอาไว้เดี๋ยว ว่างๆแล้วเดี๋ยวผมจะ มาอธิบายเรื่องทฤษฎีหลักการเบื้องต้นของระบบไฟระบบอะไรอย่างเงี้ยผมคิดว่าจะทำคลิปตรงนี้ให้ดูนะครับเพราะว่าปัญหาเรื่องระบบไฟเนี่ยผมเจอเยอะนะครับก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับแล้วก็เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณครับ